สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมกิตนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ตำรวจ vs โจรกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตำรวจจะมีหน้าแบบนี้สองอันแต่มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคของผม ไอ้ตรงครึ่งหน้าของผมฝั่งนี้มันจะไม่มี ฝั่งนี้ครับ แต่ ครึ่งของครึ่งตรงนี้ มันจะมีเพราะผมปรับเป็นมุมเอียง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเอียงแบบนี้นี่เห็นนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำแบบนี้ไปก่อน เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยแป๊บนึงนะขอเอียงก่อนโอเค ไปกันเลย ขยับ วันนี้ผมจะเล่นบทเป็นตำรวจ นี่สินะโอเคอันนี้ ตัวนี้แล้วกัน กดอันไหนอ่ะอ๋อกด B 1ผมเคยเล่นไหมเนาะคำตอบคือผมเคยเล่น เพราะฉะนั้น ฝั่งเดียวที่เราถนัดนั่นก็คือฝั่งนี้ นั่นแหละ ได้ ถ้าเกิดมีข้อเสีย ทางผมก็ขออภัย ตกใจหมดเท้า ตายโอ๊ยโอ๊ยจัดการที่เพื่อน มาแล้วระวังด้วย ไม่โดน ตาย โอ้โห เอ้าจบพอดีเลย โจรชนะ เราเล่นกี่คนเนาะ เราเล่น6คนฝั่งนู้นเล่น5คนเอง ทำไมเราแพ้มันอ่ะ ทีนี้อ่ะอ้าวมาแล้วโอเค ไปกันเลย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ โอเค ศพเพียบเลย อันนี้อันนี้โดน อันนี้อันนี้อันนี้ ตาย ระวังนะ เอาเฮ้ยอีกวัน ตาย ตายอีกแล้ว2ครั้งเราถ้า เราจะสังเกตได้ว่า แบบนะ เราจะสังเกตได้ข้างหน้าว่าจะมี3ข้างหน้าของผมอันดับ1จะแปลว่าการฆ่าของผม ส่วนข้างหลังเป็นการตายของผม ตอนนี้ผมได้ตายไปแล้วเหลืออีก2คนชื่อข้างหน้าสุดนี้จะบอกว่าเหลืออีก1คนของผม ส่วนฝั่งนู้นเหลืออีก2คน เพราะฉะนั้นผมจะเลื่อนไปดู อยู่บนท่อนี่เอง เดี๋ยวย้ายก่อน เอ๊ะย้ายยังไงวะ อ๋อกดคลิกซ้ายนี่เอง ถามว่าเกมแบบนี้มีในโทรศัพท์ไหม ไม่มีนะ แต่มีแบบนี้เท่ดีนะ มีเฉพาะ Minecraft แบบอื่น กด A แล้วกัน ปืนถนัดมันเหรอ <laughs> ปืนถนัดมันเหรอเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ค่อยชอบปืนนี้เลย ปืนนี้โคตรกาก กากมาก กาก ไม่ไหว ถ้าเกิดมีเสียงอะไรดังปึ้งปึ้งปึ้ง ก็ขออภัย งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะฉะนั้นผมจะ ตัดก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดตอนถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอก โอเค ก็ถึงกันแล้วนะ โอเค ปืนนี้อีกยะ ต้องการปืนอื่น กด A ไม่ใช่ปืนนี้อย่างเดียวนะครับ ผมไม่ใช่คนใต้นะ แค่นี้แหละ ผมจะทำแบบเสียงแบบนี้แหละ เอ้ย อย่างน้อยก็ดีว่ะ แม่เจ้าไม่ดีเลย ฮันนี่ เอ้ย ตาย ถ้าเกิดมีเสีย ข้อเสีย คำพูดของผม ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยคำหยาบคำ ใครโจมตีใครวะนี่ เย้ ตำรวจชนะ ผมจะถ่ายให้ถึง10นาทีก่อนแล้วผมค่อยตัด 10นาทีไม่รู้ว่าจะตรงไหม โอเค ยิงมั่วเลย <gasps> ดีใจเลย เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ไป โอเค จบสักที ดูเป็นชั่วโมงกว่าที่จบ เถอะ ไม่ใช่ชั่วโมงดิ หลายนาทีเลยแหละ 1นาทีเองเหรอ เอ้ย เกลียดปืนนี้มาก มากๆ ถามว่าทำไมผมต้องกด A เพราะว่ามันจะสุ่ม อันที่ไม่ใช่คนนี้ถือ ไม่ไหว หลบ ไม่รอดจริงด้วยอ่ะเฮ้อ เหมือนเดิมนะถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็รบกวนก็ขออภัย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  เพราะตอนนี้ เด็กเพียบเลย โอ้ย งั้นก็ ไม่ต้องถึง10 นาทีดีกว่า งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ